เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราเข้าเกมเนี่ยปุ๊บก็จะขึ้นหน้าต่างขาวๆอย่างนี้นะ ให้สังเกตด้านขวาล่างนะครับ จะมีคำว่า ที เอช เอ ไอ นะครับคำว่าไทยเนาะ เป็นภาษาไทย คือให้เปลี่ยนเป็นเอาภาษาอื่นนะ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าอันนี้ภาษาไทยไม่สามารถใช้ได้นะ มันจะบั๊กนะ เพราะว่าพอเราเราเล่นในเกมเนี่ย มันจะมีบทนำขึ้นมาหรือบทซับไตเติลขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่สามารถ เอ่อ มันจะมีภาษาไทย มันจะไม่มีภาษาไทยออกมา เออ ทำให้เกมไม่สามารถรันหรือกดอะไรได้เลยนะ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ หรือภาษาญี่ปุ่น ภาษาอื่นนะครับ เพื่อจะเล่นเกมเนาะ นะครับผม เมื่อเราเปลี่ยนภาษาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรากดจิ้มตรงที่โลโก้นะครับ แล้วมันจะเด้งเข้าไปในหน้าเกมนั่นเองเนาะ สำหรับการต่อสู้ในฉากนี้นะครับ ก็คือเราต้องการเดินใช่ไหม แล้วก็เลือกปุ่มด้านซ้ายนะ คือเรากดไปแล้วด้านซ้ายเหมือนเล่นเกม อาร์ วี หรือเล่นเกม เอ่อ Free Fire ทุกอย่างที่เคยเล่นนะ ก็คือปุ่มด้านซ้ายนะ มันจะไม่แสดงออกมาใช่ไหมครับ มันจะไม่แสดงนะ เราต้องกดก่อนจิ้มมือลงไปแล้วมันจะขึ้นปุ่มเดินออกมาให้เราเห็นนะครับ แล้วพอเวลากดปุ่มวางระเบิด แล้วกด เอ่อ ด้านขวานะ จิ้มไปเลยว่างเปล่า แบบจอของเปล่าๆด้านขวาจิ้มไปเลยครับ กดจิ้มหนึ่งครั้งปุ๊บก็จะเป็นวางระเบิดเนาะ นั่นแหละครับ เดินได้แค่นี้ครับเกมครับ ก็กดเดินด้านซ้ายแล้วก็ทิ้งระเบิดปุ่มด้านขวานั่นเองครับ มันจะมีปุ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้เรามองสายตาได้อย่างเต็มที่เต็มหน้าจอนะครับ แต่พอเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้เราเห็นนั่นเองนะครับ สำหรับมือถืออันนี้สำหรับมือถือ ส่วนสำหรับคอมพิวเตอร์ก็กดลูกศรนะครับ ตัวสองขึ้นซ้ายขวาหลังนะครับผมตามปกติ ส่วนวางระเบิดก็กด spacebar นะครับผมสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับผมประมาณนี้ โอเค ส่วนรายละเอียดเกมจะเป็นยังไงก็ขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมเลยแล้วกัน ไป ของคอมพิวเตอร์นะที่เล่นคอม พี ซี นะครับ ก็สามารถกดด้านขวาเหมือนกันนะ กดอังกฤษหรือภาษาอะไรได้ตามสบายเลยนะ ภาษาจีน ภาษาเกาหลีนะครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นอังกฤษเนาะ เลือกเสร็จแล้วก็กดตรงกลางครับผม โอเค แล้วก็มาถึงหน้านี้กันแล้วนะครับ เอ่อ สำหรับตรง setting มันก็ไม่ต้องมีอะไรมากเนาะ มีแค่เสียง ถ้าเสียงดังไปอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ อืม แล้วใครที่อยากจะปรับภาพ เอ่อ เล่นแล้ว lag เนี่ยก็ปรับ low ได้นะ ปรับภาพต่ำได้แค่นี้เนาะ แล้วก็ในด้านของการเซฟเกมนะครับ เกมนี้นะครับเป็นการเซฟแบบ auto หรือเซฟอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เพราะงั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลย เล่นถึงจุดไหนปุ๊บเนี่ย ตัวเกมจะทำการเซฟณจุดจุดนั้นเลยนะครับผม ทั้งเคลียร์ด่านนั้นเสร็จหรือคุยบทสนทนานั้นเสร็จก็คือจะอยู่ตรงหน้านั้นเนาะ ก็สามารถมาคลิกตรงคำว่า Push Start ตรงนี้ได้เลยเพื่อเล่นเกมต่อได้เลยนะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็คือ New Game by Reset นั้นน่าจะหมายถึง Reset เกมทั้งหมดมั้งครับ อันนี้ยังเป็นล็อกอยู่เนาะ เราน่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับ โอเค พร้อมแล้วเราก็กดตรงกลางตรงเกมเลยนะ ส่วนตรงนี้เป็นแกลเลอรี่นะครับ แกลเลอรี่นี่คือยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม ว่างเปล่าบาโบนะครับ โอเค ไป เรามาเริ่มดีกว่าว่าเกมนี้มันจะให้เราได้อะไรบ้างนะครับ ระเบิดบูมบูมแคทแคทบูมบูม ไป โอเคผมขอสรุปเรื่องสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับก็คือณจุดนี้นะครับผมสีดำๆตรงนี้นะครับคืออากิฮะนั่นเองนะครับเป็นผู้หญิงที่เอ่อฮอตที่สุดในชั้นเรียนหรือในห้องของเรานั่นเองนะครับเป็นคนที่ผู้หญิงที่สวยแล้วก็ฮอตที่สุดซึ่งทำให้พระเอกเนี่ยหลงตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบเหมือนกันนะครับผมนั่นแหละครับผมและเธอก็มาบ่นกับเราให้ฟังว่าวันช่วงเนี้ยฝนมักจะตกบ่อยนะครับทั้งเมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตกพรุ่งนี้ก็คงออกตกอีกเหมือนเคยนะครับ เพราะว่าตามสภาพอากาศที่รายงานมามันจะตกอะไรเยอะแยะและเธอก็มีแผนว่าจะไปเที่ยววันหยุดกับเพื่อนร่วมห้องกับเธอด้วยนะที่ไปเที่ยววันหยุดแต่คงต้องไปทั้งที่ฝนตกนะเพราะว่านัดกันไว้แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับเธอก็เลยเล่าให้เราฟังจากนั้นเธอก็เอ่อทำการไปแวะขอตัวไปห้องสมุดก่อนเพื่อไปคืนหนังสือที่ยืมมานั่นเองนะครับผมแต่วันนี้เราก็อยู่คนเดียวนะครับและเขาก็จะบอกว่าเอ่อได้มือถือมาใหม่นะพระเอกเราตัวเราเนี่ยได้มือถือมาใหม่แต่เขาบอกว่าจะเล่นเกมเกมหนึ่งเป็นเกม ระเบิดนะครับเพราะเป็นเกมที่เรากำลังจะเล่นนี่แหละเกมนี้เขาบอกว่าเป็นเกมที่ผู้ชายในห้องเนี่ยเล่นเยอะที่สุดและเป็นเกมที่ฮอตที่สุดสำหรับหมู่ผู้ชายนะเพราะว่าเป็นเกมที่สามารถเออเปลืองเสื้อผ้าของสตรีได้นั่นเองนะครับทำให้ทุกคนเกมนี้เป็นเกมที่ฮอตนะครับแต่พระเอกก็เพิ่งจะซื้อมือถือมาใหม่นะเพราะมือถือเก่าเล่นไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับทำให้พระเอกก็ได้มาเล่นเกมคลายเครียดเกมนี้นั่นเองครับผม โอเคผมพอจะเออไปลองเล่นมันเลยนิดนึงโอเคครับก็ประมาณว่าเราต้องควบคุมเนาะ ใช้ลูกศรในการควบคุมเดินหน้าเดินหลังนะครับแล้วก็กด space bar ในการวางระเบิด นะเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีในเกมมา เนี่ยกดลูกศรเดินนะครับ อันนี้ยังไม่ได้กดเล่นเนาะ แล้วกด space bar เพื่อวางระเบิดนะครับเราต้องวางระเบิดตรงไหนบ้างก็ลองระเบิดตรงชุดเนี่ยตรงที่เป็นรูปสีขาวทั้งหมดนะครับเพื่อระเบิดชุดนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ส่วนเวลาข้างบนก็จะเป็นเวลาจำกัดเนาะจะมีเวลาข้างบนอยู่นะครับ เราต้องทำระเบิดให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็ห้ามชนพวก monster นะครับผม ประมาณนี้ส่วนแล้วก็จะมีของเป็นกล่อง drop ตาม map ด้วยนะเราก็ต้องคอยเอ่อไประเบิดตรงนั้นเพื่อให้มัน drop หัวใจของเรานะครับหรือไม่ก็อุปกรณ์ในการระเบิดนั้นจะได้ระเบิดอันใหม่มาหัวใจของเราอยู่ด้านขวานี้นะท่านผู้ชมเห็นสังเกตไหมด้านขวาสามหัวใจนะครับทั้งหมดก็คือตายนั่นเอง โอเค พูดอาจจะไม่เข้าใจมาเดี๋ยวเรามาดูทดลองให้ดูกัน ไป นี่ก็ใช้บาวางระเบิดเลยครับ เห็นไหมเริ่มเริ่มโผล่มาแล้ว แล้วก็เอากล่องก่อน กล่องด้านซ้ายอันนี้กล่องสีดำ เราระเบิดอันนี้ไม่มีอะไรโอเคเราไปอันต่อไปเลยครับ โอเคไหมกล่องนี้ครับกล่องไอ้กล่องนี้ไม่มีอีกแก มันจะมีรูปอุ้มตีนแล้วก็อุ้มเอ่อหัวใจระเบิดอะไรด้วย โอ้โหโอ้โหพวกมอนมอนอย่างเงี้ยอย่าไปอยู่ใกล้เลยฆ่ามันไม่ตายด้วยครับ แต่ถ้าเป็นรูปกล่องพวกกล่องอะไรพวกเนี้ยวางระเบิดทับไปเลยครับโอ้โห อุ้ย โอ้โหต้องระวังอ๋อเยอะเยอะ โอ้ยเหลือดวงเดียวหัวใจอยู่ไหนหัวใจไม่มีเลย หัวใจไปไหนหมดเนี่ย เออใจอยู่ตรงกลางใจอยู่ตรงกลาง อะไรไม่ไปสอนเลยเลยนะครับท่านผู้ชมเข้าใจที่ผมบอกกันเมื่อกี้ <laughs> นั่นแหละครับถ้าลองเล่นๆน่าจะเข้าใจกันอยู่มันโคตรแบบนูนเนี่ยโคตรมึนมนหมดเต็มเลยหมดก็ไม่รู้ พอมาถึงฉากนี้นะผมก็สรุปอีกเช่นเคยนะครับก็คือว่าในฉากนี้ก็คือมันก็เล่นเสร็จแล้วเนาะเล่นเกมเสร็จแล้วนะครับก็ถึงช่วงพักกลางวันนะครับหรือพักเที่ยงนั่นเองนะครับผมช่วงนี้ก็คือเวลากินข้าวนะครับซึ่งเออเราก็ได้รู้ชื่อตัวเราเนาะว่าชื่อทูบาเมะนะครับเพราะว่าอากิระอากิฮะอากิฮะผู้หญิงผมสีดำนะเขาเรียกเรานะว่าทูบาเมะจะกินข้าวด้วยกันไหมฉันเตรียมอาหารมาให้สำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเธอทำอาหารมาให้สำหรับทุกคนในห้องนะครับทำให้เพื่อนนั่นเองครับ ก็เลยเอามาแจกจ่ายซึ่งอย่างที่ว่าครับเธอเป็นคนที่ฮอตที่สุดในนี่เนาะมีแต่คนชอบนั่นแหละเออคนก็เลยเข้าไปกินอาหารของเธอผลสรุปว่าอาหารที่เธอทำนั้นเป็นอาหารที่ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ก็คือเป็นคนที่หน้าตาดีแต่การทำอาหารนั้นแย่นั่นเองนะครับผมทำให้ทุกคนต่าง อดแล้วอดอดอ้วกกันแทบไส้ทะลักนั่นแหละครับผม ทำให้พระเอกก็ไม่อยากที่จะกินด้วยนะครับผมแต่อยู่ระหว่างความวุ่นวายนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองเป็นผู้หญิง ผมสีฟ้านะใส่ชุดแมวที่แปลกมากที่ทุกคนแบบเห็นปะทุกคนใส่ชุดนักเรียนกันหมดเลยนะแต่ว่าปีแค่ผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดแมวแล้วก็ รูปลักษณ์นี่คือแบบ ผ้าเสื้อผ้าบางเวลบางคือแทบจะเห็นทุกอย่างแล้วอะก็เลยเกิดมันก็เลยเป็นแบบบุคคลต้องสงสัยที่เป็นใครก็ไม่รู้มาได้ไงก็ไม่รู้นะท้ายพระเอกก็งงแต่ว่าอยู่มาได้ไงอยู่เธอก็มาเรียกเออทูบาเมะนะครับว่า เขาเนี่ยสามารถนำพาอากิฮะเนี่ยคนที่เป็นผมสีดำเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกมได้นะ เออซึ่งสามารถเอาตัวอากิฮะเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกมนี้ได้ซึ่งพระเอกก็ฮะทำได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยบอกเธอก็บอกเออขอยืมโทรศัพท์ของนายหน่อยสิเราก็ยืมโทรศัพท์ให้เธอไปนะครับ พอเวลาแค่แป๊บเดียวไม่ถึงนาทีเธอก็บอกอ่ะเสร็จแล้ว แล้วแล้วก็ทำให้มีอากิฮะเข้าไปอยู่ในเกมนี้จริงๆนะครับ ทำให้พระเอกก็ลองตัดสินใจลองเล่นมันดูนั่นเองนะครับผม เอาแล้วก็มีจริงว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเธอเป็นใครเนี่ย <laughs> อยู่ก็เอาอากิฮะเข้ามาในเกมเฉยโอ้โหแบบสุดยอดเอาตัวละครใน <laughs> โอเคป่ะช่างมันแล้วกันเรื่องนะครับเรามาลุยเกมกันดีกว่าไป เออก็แปลกใจอยู่หูแมวเราก็เล่นมาตั้งแต่แรกนะเป็นตัวละครในเนี้ย โอเคครับ เราก็วางไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ อุ้ยหัวใจหัวใจหัวใจ เก็บหัวใจอยากได้ไอ้ไอ้นั่นมากกว่า นี่ไงระเบิด ต้องรีบวางเรื่อยๆด้วย โอเคโอเคโอเค โอ้ยโอ้โหมอนเยอะจังมันฆ่าพวกมอนตัวพวกนี้ได้เหรอ มีแต่ระเบิดที่มันร่วงลงมาจากฟ้ามันถึงจะฆ่าได้อะ โอเคโอเค โอ้ โอ้มึนแบบโอ้สายตาต้องดีจัดเล่นเกมมันเพลินนะเกมนี้ นะครับถ้าเราเล่นได้เราก็ไหลชิวใช่ไหมไหวชิวไหวแล้วโอ้โอ้ย มองอะไรไม่เห็นเลยให้ตายเดี๋ยวโอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วสิเออเอาไปทำอะไรได้พวกคะแนนพวกเนี้ยถามจริง พอมาถึงฉากนี้นะครับก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยอึ้งพอสมควรเลยครับที่มีอากิฮะเข้าไปอยู่ในเกมขึ้นมาจริงๆนะครับเขาก็คอตกใจอยู่เหมือนกันนะว่าทำไมทำได้ยังไงนะครับเอาคนจริงๆเข้าไปอยู่ในเกมนะครับทำให้เขาก็งงอย่างมากแต่พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีก็คือเห็นผู้หญิงหัวสีฟ้าเนี่ยยืนอยู่แล้วเธอก็บอกว่า see you ไว้เจอกันใหม่แล้วเธอก็หนีหายไปเลยนะครับผมพระเอกก็ไม่ได้ตามไปนะครับก็ยังงงๆเอ๋อๆอยู่นะครับนั่นแหละครับพอเวลาผ่านไปก็ถึงขั้นช่วงเย็นหรือช่วงเลิกเรียนนั่นเองนะครับพระเอกก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วนะครับแต่ว่ามีเพื่อนนะบอกว่าเออพระเอกอาศัยอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยมาคุยเหมือนมาทักทายนะพระเอกก็บอกว่าเขาเนี่ยเอ่ออยู่หอนะครับเพราะว่าที่บ้านของเขาเนี่ยอยู่ไกลจากตัวโรงเรียนมากคือต้องอาศัยอยู่ที่หอเพียงคนเดียวนะครับอยู่ใกล้โรงเรียนนี้นะครับให้เพื่อนมันสะดวกต่อการเดินทางเนาะประมาณนั้นนะครับเพื่อนเขาเลยก็เลยให้เอ่อ อาหารที่อากิฮะทำให้นะครับมาให้พระเอกต่อนะครับแล้วพระเอกก็สงสัยเอ้านี่เป็นของล้ำค่าเป็นสมบัติล้ำค่าเลยนะที่เป็นอาหารจากอากิฮะผู้หญิงที่ฮอตที่สุดแต่ในโรงเรียนน่ะ เออแต่เพื่อนพระเอกก็บอกว่าเออไม่เป็นไรพอดีว่าท้องท้องท้องไม่ค่อยไหวแล้วเพื่อนรับไปได้ไหมอะไรแบบนี้แล้วก็คือ <laughs> อาหารมันแย่จัดๆนะครับแต่พระเอกก็ไม่คิดที่จะทานมันอยู่ดีนะก็นั่นแหละครับอาหารแย่ขนาดนั้นแดกไปก็น่าจะ เออท้องไส้แบบเป็น ขี้เนี่ยพุ่งออกมาเป็นกระสุนปืนเลยนะครับก็ทำให้พระเอกเนี่ยก็เดินกลับบ้านไปนั่นเองนะครับ พอเขาถึงบ้านนะเขาก็ทำการเศร้านอยนิดนึงนะเพราะเขาต้องอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวในห้องแคบๆราคาถูกๆนะครับเพียงแค่คนเดียวในห้องว่างเปล่าห้องนี้นะครับพอกำลังอยู่ช่วงดราม่าสักพักหนึ่งก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งคนในห้องเรียนเมื่อกี้เลยครับผู้สีฟ้านะเข้ามาเข้ามาในห้องของเขานะครับแล้วเธอก็ได้แนะนำตัวเองนะว่าเธอชื่อว่าโคม่านะครับผมเป็นโค <laughs> เขาไม่ได้โคม่านะเขาชื่อว่าโคม่าเฉยๆนะครับผมเออเธอก็มาเข้ามาอยู่ที่นี่บอกว่าจะขออยู่กับพระเอกด้วยนะครับพระเอกก็งงทำไมต้องมาอยู่ด้วยนะครับเธอก็บอกว่าเธอต้องการที่จะหาห้องแลบเพื่อพัฒนาเกมนี้นะครับแล้วเธอก็บอกว่าการที่เอาอากิฮะเข้ามาอยู่ในเกมเนี่ยทำให้เธอทำเงินได้ดีอยู่พอสมควรนะครับแต่วันนี้เหมือนเธอจะเป็น เอ่อตัวละครเป็นคนสร้างเกมมั้งพระเอกก็เริ่มเอะใจว่าเฮ้ย ช่วงที่เธอแต่งตัวแบบนี้ก็เหมือนตัวละครหลักในเกมเลยนี่นาเหมือนเปียบเลยหรือว่าเธอจะคอสเพลย์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็ไม่รู้นะว่าเธอคอสเพลย์หรือเป็นตัวละครที่หลุดมาจากในเกมหรือเป็นผู้สร้างอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าพระเอกมันบอกว่าเป็นแค่คอสเพลย์เนาะอะไรแบบนี้ครับสรุปก็คือเธอก็มาขออยู่ด้วยซึ่งพระเอกก็ให้อยู่นะครับและเธอก็จะคอยตอบแทนเรื่องการเอ่ออัปเดตเกมขึ้นมาเรื่อยๆหรือให้ตัวละครเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอะไรแบบนี้แล้วก็ชี้แนะพระเอกให้นะครับแล้วก็ทำให้พระเอกสามารถมีเอ่อทำอะไรต่างๆได้มากขึ้นประมาณนี้ก็คือผัดกันอยู่ผัด แบบพึ่งพาอาศัยกันนั่นแหละครับผมประมาณนั้นโอเคถึงฉากนี้ก็คือจะเป็นการที่สามารถเริ่มเล่นเกมได้แล้วนั่นเองนะครับผม อ๋ออันนี้คือไปโรงเรียนอันนี้คืออยู่ที่บ้านนะครับ และเวลาเวลาคือกี่โมงวะเนี่ยไม่มีบอก สวยดีจริงส่วนนี้จะเป็นร้านค้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ โอเคนั้นก็ไม่มีอะไรให้กดแล้วนอกจากเกมไปเล่นเกมแล้วกัน เรื่องอย่าไปสนใจมันเลยแล้วกัน โอ้มีอันใหม่ด้วยอันนี้คือบันนี่อันนี้คืออาเกฮะหนึ่งเหรอ มีเลือกบทด้วยเขาจะเอา easy หรือ normal normal ไปเลยยากตรงไหนเกมเนี่ย ทำไมอาเกฮะมันให้เล่นใหม่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะมันขึ้นคือหมาย สนาเราก็เล่นแล้วกัน ไป ขอหัวใจสักอันได้เปล่าเออ เออ ไอ้เหี้ยบอลมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้เวนไอ้สติง
โหยหาความรักความเมตตา
ไอ้เวนมันเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย เอ่อโอเคเอาใหม่เอาใหม่แก้มือ นั่นต้องเล่นซ้ำอีกรอบ ไปรอบนี้เอาจริงจังแล้วแค่นั้นแหละ โอ้โหดูดิมอนโอ้ยมึงร้องกูขนาดนี้มึงฆ่ากูเหอะไอ้หนู โอ้โหมึงเกิดไวไปเปล่าถามจริง โอ้ โอ้เนี่ยดูมันเกิดทับโอ้โหแล้วมันจะหลบยังไงวะแม่งเกิดทับมันถึงก็เกิดทับเลยไอเวน เย้ โอ้ประโยคเดิม โอเคอีเวนต์เกิดขึ้นเย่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  ใครอยากอยากรู้เรื่องก็ลองเอาไปแปลดูแล้วกันนะผมไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยมาก โอเคประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็จะปลดฉากอันนี้มาเป็นอาเกฮะสอง เป็นเวอร์ชั่นกำลัง กำลังถ่างขาให้อยู่นะครับ ก็ เอาประมาณนี้แล้วกัน โอเค แล้ว part นี้ขอมาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เออเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับโอ้ย
Yeah.
ฝันดีครับทุกคน
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you.